N B C อ่ะพ sí, ี่โน้ตเขาถามว่า where is upload พาไปดูหมในห้องน้ำป่ะโกไปลองเลดกันแปลเลสโกไฟอัพโหลดคือเมื่อวานน้องกินดึกนะครับจากสตอรี่ที่เห็นนะก็คือตีหนึ่งครึ่งแล้วก็ยังกินอยู่นะครับ มาแล้วนี่ไงไบซับโรทัลโลเฟนออฟทอเลตคําแล้วก็ตั้งแต่พาอยู่ในห้องน้ำนานอยู่ในห้องนี้อุ้ยปลปันปัาปาโลมากระโดดน้ำหนึ่งตัวเอารถกระโดดนะปาโลมาท่านี้โออ๋อนี่ทำแบบไนที่ไงเ้ เอออิซ่ออดาคุอตะคุลาอะคุลาตะกุลาอุลาตะคุลาลาอหัวใจมีฮาร์ตกคุลาหัวใจหัวใจตะคุลาอะคุลาอะไมิฮาร์มฮาร์ตะกุลาตะกุลาใส่ดิมามาล้วเออลใส่อนี้ได้ยินไหมขอเอาโดเล็กหนึ่งขอตั้งเลยเฮ้เอะไรแต่งไม่บ้า เขาทำด่าลายเซ็นนอยจบอยู่ที่น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยไปเอาชุดนของเขาใช่อยากปั่นกูยูแบบนี้แต่ไม่มีอะไรให้คุยนะที่ซานอยู่ในกระเป๋าเลยนะกระเป๋าเอวยเออเอวยไปนู่นไงไม่ได้หลอกน้องทําน้องทําเองแล้วผมก็ดีใจในการที่น้องทําก็คือออกเลยนะหรือเปล่าเขาให้พี่ไฮโนชูยับรถ่พี่คือไฮโนชูเดียวหรอไฮโนชูอีกรอบแต่ผมไฮทัชโช โอเคค่ะไปก่อนนะครับขอไปซ้อมก่อนนะครับทุกคนอยากดูเปล่าถ้าอยากดูกดหัวใจให้ถึงหนึ่งล้านไลค์ใครคำเงไว้ใั้ทะเ Under the sea Under the sea Under the sea ลาลาลา Under the sea Under the sea ลาลาลา Under the sea ไปกำลังใจพวกเราด้วยด้ับทั้งสองคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายไม่เป็นไรจะเอาไปด้วย

สวัสดีครับายบายไ่บายไดคนไม่บายอุ้ยแดงมากแดงกว่าหัวใจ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 หัวหัวใจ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 